เหยียบได้ไหมนี่
ได้
เจอแล้วครับเจอแล้วทุกคนเจอแล้วเจอแล้วทุก
ดีกว่า นี่ดูเห็นปลาจริงปลาว่ายเลย
โคตรใสครับทุกคนเป็นหญ้าหรือเปล่าครับ
อันนี้ขึ้น
เฮ้ย
เฮ้ยได้อยู่นะ
เราขับมาเรื่อยเราเจอเพื่อนครับเราเจอนาเพื่อนครับ เผื่อมีบอนกระดาษอยู่นาเพื่อนนะครับโอเค ตอนนี้มันตกเอาจริงเลยครับตอนนี้
ประเด็นน่ะข้างหน้ามันเต็มอีกแล้ว
หนักมาก โอเคครับสวัสดีครับวันนี้เราจะไป พาทุกคนไปหาบอนกระดาษกันอยู่ที่ทุ่งนาครับคอยดูมันจะมีหรือเปล่านะ แต่เห็นเขาว่ามีกันเยอะเลยบอนกระดาษที่ทุ่งนาเนี่ย โอเคทุกคน เดี๋ยวไงไปตามผมไปดูเลยนะครับว่าเราจะไปยังไงกัน ไปมอไซค์หรือว่าไปรถยนต์แค่นั้นแหละ <laughs> แต่รถยนต์ยางก็แบนนะครับเดี๋ยว
รถยนต์ยางกับแบน
ไม่ใช่เดี๋ยวโอเค เราจะเจอหรือเปล่าบอนกระดาษด่างอยู่ทุ่งนาไปดูกันครับวันนี้โอเคครับไปเลย โอเคครับ เราก็ออกรถแล้วนะครับตอนนี้ คือเราจะไปทุ่งนา หลังหมู่บ้านนะครับเขาว่ามีบอนกระดาษเยอะเลย แต่เราไปลุ้นด่างไม่ด่างเดี๋ยวค่อยดูอีกรอบหนึ่งครับ ไม่รู้เขาหลอกหรือเปล่านะว่ามีจริงหรือเปล่านะครับแต่กระแสมาแรงมากช่วงนี้เราก็ต้อง เล่นบ้างแหละใช่ไหมทุกคนโอเค เดี๋ยวเราไป อะไรวะ
บอกมาแกบอกมา แกบอกมา
โอเคครับเดี๋ยวนั่นแหละตามนั้น เป็นไงครับบรรยากาศทุ่งนาของเราครับ เฮ้ย อันนี้ รื้อฟื้นสมัยเด็กเลยเนี่ยเมื่อก่อนก็มาวิ่งเล่นแถวเนี้ยกันนะ นี่บ่อผมจำได้เลยนะผมเกิดมาผมก็เห็นแล้วเนี่ยบ่อเนี่ย ไม่รู้มีน้ำหรือเปล่า
เป็นบ่อโยกน้ำ ไม่เหลือมี
มีหน้าฝนอย่างนี้ด้วย
ฝนตกก็ตก บ่อไม่ได้เสียด้วยนะ
ดูทางที่เราจะไปครับ กับรถที่เราจะไป โอ้โหสุดยอด เดี๋ยวค่อยดูครับเราจะเจอบอนกระดาษหรือเปล่าอุ้ย ใช่หรือเปล่าวะเนี่ย ไม่ใช่ครับ กล้วยไม้เยอะมากครับเมื่อก่อนครับผมมาหาครับ ไม่เงียบกิ๊บเลยบอนกระดาษจะมีหรือให้เราหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เราจะขับไปเรื่อยนะครับ
ไปรอดูตอนเดินหา
โอเคครับเดี๋ยว เราจะหาที่จอดรถก่อนแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปเดินหาเลยนะครับเดี๋ยวมันจะมีหนองน้ำข้างหน้าเนี่ย เฮ้ยโอเคครับทุกคนเราขับมาเรื่อยเราเจอเพื่อนครับเราเจอนาเพื่อนครับ เราจะแวะเข้าไปหาดูรู้ว่าเผื่อมีบอนกระดาษอยู่นาเพื่อนนะครับโอเค
มันจะมี
เป็นที่ครับ เฮ้ยจริงๆด้วยโอเคครับเดี๋ยว เราเจอเพื่อนแล้วครับนี่ครับ โอ้โหสเละเลยครับทางครับ เราเจอเพื่อนเราเจอเพื่อนทุกคน เราเจอเพื่อนเราเจอ
มอเตอร์ไซค์มาข้างหลังไปได้ไหม
โอเคเดี๋ยวเราแวะดู ก็อยู่แค่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ เอาแต่ในข้างหลังอะดิ
รถเอามาทำไม อะไรเงี้ย สภาพตอนเข้าครับ ดูล้อครับ เข้ามาไกลลึกอยู่ครับแต่ไม่ได้ถ่ายต้องโบกรถครับมันแฉะมาก
มานี่
อันนี้เพื่อนครับคนตามมาครับแต่ไม่โบกรถครับเพิ่งมาโบกตอนถึง
เจ้าแกก็มาคิดเท่านี้เลย เนี่ยแกจะหักขึ้นไปไง
มึงจะเข้าไปถึงนู่นเลยใช่ไหม
นี่มันเจาะได้ถึงตรงนู้น
เออเข้าไปถึงนู่น
เนี่ยเขาเอาไป
หักเลย หักเลยหักเลย
เดินหน้า
หักเลยทีเดียวได้แล้ว คืนล้อตรงมึงดูล้อข้างหน้ามึงเฮ้ยมึง พอ
ไม่มีไป อีกนิดนึงพอ หักสุดเลยทีนี้
เต้ยมึงเอาอันนี้มาแกะล้อรถเลยนะ มันติดนะตอนนี้เนี่ยมันมีแต่ขี้ตมติดล้อเลย
อีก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 
ที่จริงมันชิดฝั่งนี้ได้มากเลย
อีก อีก
เออเอาตรงนี้แหละ
ไปหักไปนู่นทำไม
นั่นแหละ
โอเค เราเจอเพื่อนเราแต่ว่า ลำบากมากเลยคอยดูจะมีบอลกระดาษให้ผมหรือเปล่านะ ดูบรรยากาศอ้อมๆแล้วไม่น่าจะมี ดู
มีแต่หญ้าข้างหน้า
หักสุดเลย บาปรถกูมากเลยวะ ลงมา พอ เนี่ย ยอดเลย
สภาพแม็ก ดินหนาตึบ
โอ้ยสารรถมากเลย ล้างด้วยชื่อล้างเลยนะ
เกี่ยวอะไรไอ้อาร์มเหรอ
ดูครับ สภาพมาถึงนะครับเราเจอเพื่อนเราครับดู เพื่อนน้องครับมาเจอกันไปแล้วขี่รถขาเลยก็ได้ล้างเดี๋ยวกันมึงล้างโอ้โหครับสุดยอดมากดูบรรยากาศ
น้ำสุดยอด น้ำเขียว
ไหนล่ะบอล ไม่มีเลยครับบอล บอล นี่คือภาษาแม่น้ำไง ไปได้จบแล้วครับตอนนี้แต่มันเพิ่งลุกไปเฉยเพิ่งตัดเนี่ย เอาอาร์ตมาด้วยอีก
อาร์ตวิ่งลงมา
แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับทุกคน เรามาเจอเพื่อนเราได้ไง นี่ครับอยู่ทุ่งนาเฉยเลยครับโอ้โหยูทูบเบอร์ชื่อดังของเราครับ ผู้อากัสครับเดี๋ยวฝากช่องด้วยแล้วกันครับ
อ๋อ ผมก็มาทำคลิปของผมก่อนอยู่แล้ว ก็แบ่งกันไป
รู้ไหมนะผมมาไหนผมมาหาบอลกระดาษนะเนี่ย บอนกระดาษเขาว่าที่นี่มีเยอะไม่รู้มีจริงหรือเปล่า
เทียบ
อู้แต่ปลาน้ำใสมากเลย
มองเห็นปลาจริง
เดี๋ยวพอ EP หน้าเรามาทำหาปลาหรือเปล่า
เออหาปลาก็ว่าดีกว่า นี่ดูเห็นปลาจริงปลาว่ายเลย
โคตรใสครับทุกคน
อันนี้ขึ้น
ใสมากครับ เดี๋ยว EP หน้าเราจะมาลงสระกันดีกว่านี่ครับคือพี่เจ้าของนาครับ เขามีบอนกระดาษใช่ไหมพี่มีบอนกระดาษไหมครับ
โอเค
มีบอนกระดาษไหมครับ
โอ้มาเจอขวดลง
ผมมาเอาต้นไม้นะครับวันนี้
อันนี้ต้องเซ็นเซอร์
ไม่ ซูมละ ซูมไม่เห็นแต่หน้าละ
ผมเอาต้นไม้นะครับวันนี้มีบอนกระดาษแล้วก็บอนกระดาษของเฮียเขามีเยอะเลย
<laughs> เอามาจากไหนเนาะ
โอเคครับเดี๋ยว ผมจะไปเดินหาเนี่ยละแวกเนี่ยแหละเขาว่ามีเยอะเลย
มาจาก
มาดูกันครับทุกคน
ไหนเนาะ โอเค
ตามไป เขาบอกไง เหยียบได้ไหมนี่
ได้ งัด
อ๋อดีแล้วที่บอก
เต็มเล่นน้ำอยู่แล้ว
ไม่ได้หรอก เฮ้ยทุกคน เราเจอต้นอะไรไม่รู้ครับ แต่ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย น่าจะเป็นหญ้าหรือเปล่าครับ เฮ้ย
เฮ้ยได้อยู่นะ
สวยนะทุกคนผมว่าไม่น่าจะเป็น ไม้ กล้วยไม้ดินเหรอครับ
ต้นไผ่หรือเปล่า
เดี๋ยวถ้าใครรู้เดี๋ยวช่วยบอกผมเลยนะครับ โอ้โหสวยนะเนี่ย สวยสวยครับสวย โอเคครับทุกคนเราเจอแทงน้ำครับตอนนี้เพราะว่าตอนนี้เรามองอย่างเงี้ยมันมองไม่เห็นอะไรเลยครับ ว่ามีบอนไม่มีบอนแต่ทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูบนนี้ เผื่อมันจะได้มองเห็นวิว อะไรที่มันสวยๆมากกว่านี้นะครับ ผมยังมีประกันชีวิตด้วย ทุกคน ขอให้โฆษณาเข้าแล้วกันครับคลิปนี้
กูถามก่อนกูขึ้นมือเดียวขึ้นยังไง <laughs> กูถามก่อนกูขึ้นมือเดียวขึ้นยังไง
คนเราขึ้นมาแล้วดูดิ สวยมากเลยครับบรรยากาศบ้านเราทุ่งนาปลอดภัยโควิดแน่นอนครับ นี่ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นเขาพนมรุ้งนะครับที่เรามองเห็นนี่ เขาพนมรุ้ง ฝั่งนู้นไกลๆครับจะเป็นเขาอังคารครับไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า สรุปว่าบอนกระดาษวันนี้เราจะเจอหรือเปล่า เอาใจช่วยผมด้วยนะครับ เหนื่อยเหมือนกันนะทุกคน โอเค เป็นกระแส ทุกคนครับตอนนี้ก็ฝนตกละ แย่เลยเราหลบฝนไปก่อนแล้วกัน บอนกระดาษผมวันนี้
นาเขา
บอนกระดาษผมวันนี้ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ดูฝนตกละ แล้วรถจะออกได้หรือเปล่าไม่รู้ครับรถเรา แย่อยู่ ไม่เป็นไรคนเราเยอะอยู่
หน้าดาราจนได้
โอเค
เดี๋ยวกูโดดน้ำโชว์
เปิด เราจะเล่นน้ำเลยหรือเปล่าเนี่ย
ลึกเกินไม่กล้าเล่น
ครับผม
ตื่นพอเล่นอยู่
ตอนนี้มันตกเอาจริงเลยครับตอนนี้
อันนี้นะก็นั่งเต็มเดียว
หนักมาก ไม่รู้จะกลับบ้านกันหรือเปล่าครับตอนนี้
โอ้ผมอยู่ไม่ได้แล้ว
พี่เจ๊จะกลับ เฮ้ยนั่งจุดเตียงพี่โจได้ห้องพี่โจ
ดูล่มรั่วไปลงหัวใจอีก จานเขียวทำศิลปะอะไรวะเนี่ย
หนู
โอ้ยทุกคนดูดิ
ย้าย
เราอยู่ไม่ได้แล้วนะ
เราไปจอดหน้านั่งห้องกินตรง
พอ ครับโอเคทุกคนตอนนี้ก็ฝนตก บอนกระดาษผมก็ โอ้ไม่ได้แล้วครับวันนี้แล้วรถก็ติดด้วยครับตอนนี้ รถก็ติดด้วย ตอนนี้เรามาหลบฝนอยู่ในบ้าน นั่นแหละตามนั้นเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะไปแก้มือ EP หน้าแล้วครับเพราะว่า EP เนี่ย ผมว่าคงไม่ได้หรอกเพราะว่ามันฝนมันตกแล้วก็
มืดมันสว่าง
ตกหนักด้วยครับตอนนี้ โอเค พบกัน EP หน้าแล้วกันเดี๋ยว จะมาแก้มือให้ใหม่